สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารับชม
เสา
หลังจากที่เราหว่านหญ้าไป2วันนะครับ มาดูกันว่าหญ้าจะงอกดีแค่ไหนนะครับ สำหรับวิธีการหว่านให้กลับไปดู ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วที่เราลงไว้ให้นะครับ
ในช่วง
วิธีการคร่าวๆก็คือ
หน้าแล้งเนาะก็อาศัย
ให้หว่านต้นฝน
น้ำบ่อบาดาล
ก่อนจะหว่านให้ฝนตกลงอย่างน้อยสัก 2ครั้งนะครับ
เร็ว
ให้ดินมีความชื้น จากนั้นก็เอารถไถมาไถเพื่อปรับดินให้ละเอียดแล้วก็เรียบนะครับ ให้เรียบที่สุด เพื่อที่จะง่ายในการนำอุปกรณ์และเครื่องจักรเข้ามาทำงานในอนาคต
บาดาล
อาจจะเป็นรถช็อปรถตัดหญ้านะครับ
หลังจากไถ
แล้วก็หลังจากที่เราไถเสร็จ
หว่านในยาแล้วก็
ก็ทำการหว่านเมล็ดให้ทั่ว
การปั่นแล้ว
อัตราการหว่านก็เมล็ดหญ้าประมาณ 5-7 กิโลครับ แล้วก็พอหว่านเสร็จก็ใช้รถไถปั่น โรตารี่ปั่นนะครับ เพื่อกลบเมล็ดลงข้างล่าง จากนั้นก็รอฝนเลย ไปดูกันครับว่าผลงานที่ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนดูคลิปฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ซึ่ง เมื่อคืนนี่ ก็ถือว่าฝนตกลงมานะครับหว่านหญ้า ได้ หว่านหญ้ารูซี่ไว้ รู้สึกว่า ได้จังหวะ พอดีนะครับพันหญ้ารูซี่ อันนี้ที่เห็นอยู่เขียวๆนั่นก็คือพันหญ้ารูซี่นะครับเนาะ ถือว่า เมล็ด พันหญ้ารูซี่ถือว่างอก ดีอยู่นะครับประมาณ 80% นะครับ อันนี้คือพันหญ้ารูซี่ ก็คือวัน
หญ้ายังมาเกิดงามแท้
ในช่วงจังหวะพอดีเลยนี่คือหญ้ารูซี่นะครับพันหญ้ารูซี่ ถือว่าเกิด
ออกดีขนาดเลย
80-90% ได้
ฝนตกมาใส่ไหม งามจังเลย ว่านไปฮอดพุ่นบ่
วันเบิดเนาะ
ฮอดพญา
อันนี้คือพันธุ์ ปีนี้เนาะ อีกงานต่อไป จะเป็นพันธุ์ ปีที่ผ่านมาเก็บไว้
เกิดจังเลย
เดี๋ยวจะไปเบิ่งไปพิสูจน์เบิ่งว่ามันเกิดบ่เนาะ นี่คือเสมอทำงาน ได้รับแสงเต็มที่กับน้ำเต็มท่อนะครับใสสะอาดพร้อมนะครับน้ำ สำหรับบ่อคงจะบ่พังแล้วนะครับบ่มีทรายเจือปนแล้ว แล้วก็สิพามาเบิ่งล็อก หญ้าพันธุ์หญ้าเนาะ เปรียบเทียบเบิ่งว่ามันการงอกมันสิแตกต่างกันบ่ อันนี้คือพันธุ์หญ้าได้ เป็นพันธุ์หญ้าได้2 ปีแล้วนะครับที่ผ่านมา เก็บไว้ก็เลยออกมาหว่านเบิ่ง การงอก ก็ สิงอกบ่ดีเท่าหญ้าพันธุ์เก่าปานใด เพราะมันเป็นพันธุ์ ที่เก็บไว้นะครับ อยู่ประมาณนี้ เกิดทั่วไปอยู่แต่ว่าจะห่างกว่า พันธุ์หญ้าที่เอามาใหม่